คู่แรกประจำสัปดาห์นี้ครับจะเป็นการเจอกันระหว่าง วี ไอ พี บ้านอยู่หลองครับ เจ้าเทวแหวกแล้วมีพื้นที่ตรงนี้ตั้งป้อมยิงเรียบร้อย โอ้เอาจนได้ครับทางด้านมะกันทองแดง แม่กระชากหลบแนวรับแล้วก็ วางเท้ายิงเน้นๆเลยครับอภิชาติเปิดหยอดมากลางประตูแล้วตรงนี้เจอหม่งสกัดเข้าทางนพรัตน์สัตมันคืนบุญช่วยตั้งป้อมแล้วยิงเรียบไปลูกนี้เรียบร้อย โอ้เจ้าทิวอีกแล้วครับประตูที่สองของตัวเองแล้วก็เป็นประตูที่สองของทีมครับขึ้นนำ วี พี บ้านอยู่หลองไปสองประตูต่อศูนย์ได้นพรัตน์ให้มาเจ้าเอสอนเพชรเจ้าเอจะฉีกหนีดึงกลับมาแล้วและแหวกแล้วเรียบร้อยโอ้โห เลี้ยงบอลติดเท้าดีเหลือเกินทางด้านเจ้าเอสอนเพชร ขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วครับทางด้านน้องฟาเดียเอ็กวันเย็น ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาชมเกมคู่ที่สองประจำ matchday ที่สองครับในรายการ Beginner วี พี สิริพงษ์ยกมากลางประตูแล้วมงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโออัสนาวีฮายีบีลังครับ ยืนเดี่ยวๆไม่มีตัวประกบเลยตรงนั้นครับ ทางด้านวีรันนันนั้นเข้าไปปิดอยู่ในเสาแรกครับ พลาดท่าเลยตรงนี้ทางด้านวีพีกี่หินขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ยังเล่นสั้นกันอยู่แล้วตรงนี้กฤษดาให้เจ้ากะทิ เจ้ากะทิกลับตัวเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ป้าคมกิบเลยลูกยิงของเจ้ากะทิครับโสพลสีทองขึ้นนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้ว วีพีกี่หิน ทุ่มสั้นเข้ามากฤษดาคืน อัสนาวีฝากมากฤษดาเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูที่สามก็มาครับจากกฤษดาราชานาค โอ้นำห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้ว Beginner วี พี League ซีซั่นที่หนึ่ง คู่ที่สามประจำ matchday ที่สองครับเป็นการเจอกันแล้วแล้วตรงกลางตรงนี้ประกรณ์ตั้งเท้าแล้วยิงโอ้ ยังไม่ได้ครับสองครั้งแล้วทางด้านประกรณ์สุขอนันต์ เจ้าออยนิทัศน์นิทัศน์ออกซ้ายแล้วตัดมาแถวสองมาเป็นบรรจงตัดเข้าซ้ายแล้วดีดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้ บรรจงโปนะทอง ดีดเหมือนจะส่งครับแต่ว่าสวนตัวทางด้านสมศักดิ์องสมหวังครับ หันเส้นมาเจ้าอาลีเจ้าอาลีจะสับขาหลอกแล้วตัดสุดเส้นแล้ว cut back มาแล้วแปะเรียบร้อยครับโอ้โห แต่เป็นทางด้านเจ้ามาริโอรัฐพลครับแม่สอดมาจากแถวสองครับ สวนมือผู้รักษาประตูเข้าไปครับนำห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์ ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาชมเกมในคู่ที่สี่ครับประจำ matchday ที่สองในรายการ Beginner VIP League Season อาวุธยกไปที่เจ้าเฟสแม่แต่ติดแล้ววสุพลแปรลูกนี้เรียบร้อยโอ้ ตรงนี้ครับแม่จังหวะมันผิดพลาดครับแนวรับ มากระชอกเข้าทางทางด้านวสุพลดวงละครครับ แม่แปรโล่งๆเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำแล้วสัมพันธ์ยูไนเต็ด อาสพันธ์เลือกเปลี่ยนให้อาวุธยิงลูกนี้โห ยังติดเซฟสมหวัง อาทิตย์ฝากประวิงดีดลูกนี้มาศักดิ์ชัยเก็บได้แล้วได้ทะลุจอชีย่อแล้วตรงนี้มีสัญญาณแล้วจุดโทษเลยครับอ๋อ โดนเลยครับภาสพันธ์ปีชาเชี่ยว แล้วแปรลูกนี้เรียบร้อย กลับเข้าสู่เกมครับทางด้าน วี พี บางคนทีแม่อาทิตย์ลงมา จะแหวกอ้าวอิทธิพลได้เข้าซ้ายยิงลูกนี้ติดเซฟ คู่ที่ห้าครับชนะ หนุ่มคืนมาสมยศสมยศแต่งเข้าขวาหาช่องคืนกลับมาแล้วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเจ้าอ๋องกิติภูมาลา แม่มองหาช่องแล้วก็จิ้มด้วยปลายรองเท้าครับ แม่ฉีดยาครับลูกอย่างลักษณะแบบนี้ เกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่สองในรายการ Beginner VIP League ครับซีซั่นที่หนึ่งเป็นการเจอกันระหว่างสมาคมนพรัตน์เชี่ยวชูศักดิ์ เลือกเปลี่ยนจุดอนุรักษ์ตั้งขายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ ขึ้นนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับตามบอลลิงเอ็กอเล็กแท็กซี่ภูเก็ตครับ ลูกยิงจากอนุรักษ์ครับ